ค่ะในอดีตนะคะ ทางศูนย์สุขภาพชุมชนฟ้าสีรุ้งหาดใหญ่ของเราเองอะค่ะ ก็จะมีการตรวจสุขภาพปกติอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น HIV ซิฟิลิสหนองในนะคะ
ค่ะ
รวมถึงโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ค่ะ ซึ่งตรงนี้ค่ะผู้รับบริการที่มาตรวจกับเราอะค่ะ เมื่อเป็นการทราบผลภายในวันเดียวอะค่ะ ก็คือตรวจปุ๊บนะคะ รอประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงก็จะทราบผลนะคะ สถานะการติดเชื้อของตัวเองค่ะ ว่าจะมีผลต่อปฏิกิริยาหรือเปล่า จะเป็น positive หรือ negative นะคะ โดยที่ทางเจ้าหน้าที่อะค่ะ ก็จะปิดแก็บช่องว่างตรงนี้ค่ะว่าเมื่อตรวจพบเจอแล้วอะค่ะ ก็อยากจะให้เริ่มยาเลยนะวันนั้นนะคะ
อืม
เนื่องจากบางครั้งอะค่ะทางผู้รับบริการเองก็อาจจะมีธุระในวันถัดไปหรือไม่อยากจะเข้าไปสู่กระบวนการของโรงพยาบาลที่อาจจะมีความยุ่งยากว่ากลัวเจอคนรู้จักตรงนี้ค่ะ เราก็เลยปิดช่องว่างตรงนี้ค่ะ เพื่อที่จะให้ผู้รับบริการของเราค่ะ ได้รับบริการภายในวันเดียวกับวันที่ตรวจเลย ก็คือเราจะมีการ
ค่ะ
treat หรือว่าการรักษาภายในวันนั้นเลยค่ะ
ค่ะทีนี้มันมีระยะเวลารอคอยไหมคะอย่างเช่นสมมุติว่าเขาไป อาจจะมีพฤติกรรมเสี่ยงไปผ่านเรื่องพฤติกรรมเสี่ยงมาแล้วจะมาตรวจเนี่ยมันจะต้องมีระยะไหมคะหรือว่าพอเสี่ยงปุ๊บมาตรวจเลยเนี่ยนะคะหรือว่ายังไงคะคุณอานนท์ค่ะ
ค่ะ ในส่วนของHIV นะคะ ขอแยกออกมาก่อนก็คือทางศูนย์สุขภาพชุมชนของเราอะค่ะ
ค่ะ
ฟ้าสีรุ้งสงขลาของเรานะคะ จะมีระยะ window period หรือว่าหลังจากการสัมผัสเชื้อค่ะ
อืม
หลังจากเสี่ยงอะค่ะ 14 วันค่ะ ก็สามารถที่จะเข้ามาตรวจแล้วก็
อืม
confirm ผลกับทางคลินิกได้เลยค่ะ
อืมแล้วโรคอื่นล่ะคะค่ะ
โรคอื่นๆเนี่ยก็จะแยกตามระยะของมันนะคะ อย่างเช่นซิฟิลิสเนี่ยกว่าจะมีอาการอะค่ะ มันก็อยู่ในช่วง 1-2 สัปดาห์ ซึ่งตรงนี้ค่ะ อยากจะให้ผู้รับบริการค่ะ สามารถที่จะเมื่อมีความไม่สบายใจในเบื้องต้นนะคะ
อา
ก็สามารถเข้ามาปรึกษากับเจ้าหน้าที่โดยตรงได้เลยค่ะ ทางเจ้าหน้าที่เองอะค่ะ ก็จะพร้อมประสานรวมถึงให้คำปรึกษาอย่างเต็มที่ค่ะ
อ๋อคือบางทีการประเมินเองเนี่ยไม่มีความรู้ประเมินไม่ถูกก็ไม่เป็นไรพอผ่านแบบรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองเสี่ยงมาแบบเนี้ยก็มาขอคำปรึกษาได้นะคะค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ หลังจากที่มีความเสี่ยงนะคะ
ค่ะ
ต้องการคำปรึกษาจริงๆ อยากจะบอกว่าหลายคนอาจจะไม่ทราบนะคะ ว่าการเสี่ยงสัมผัสเชื้อนะคะ
อา
อาจจะมีการมีเพศสัมพันธ์ แล้วก็ระหว่างมีเพศสัมพันธ์ มีการฉีกขาดของถุงยางอนามัย หรือแม้กระทั่ง มีเพศสัมพันธ์โดยที่ไม่ได้ตั้งใจให้เกิดความเสี่ยงตรงนี้ค่ะ
อืม
เรามียาที่ชื่อว่า PEP
อืม
PEP อะค่ะ สามารถรับได้ที่สถานบริการใกล้บ้านนะคะ
อืม
กินภายใน 72 ชั่วโมงก็จะลดความเสี่ยงได้ ตรงนี้ง่ายมากเลยค่ะคน
ค่ะ
ผู้รับบริการสามารถที่จะ
ค่ะ
walk in เข้ามาที่คลินิกเทคนิคการแพทย์ฟ้าสีรุ้งได้นะคะปิดเพียงแค่วันอังคารกับวันพุธค่ะเปิดให้บริการตั้งแต่บ่ายโมงจนถึง6โมงเย็นโดยประมาณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สามารถที่จะ
ค่ะ
walk in เข้ามาได้ หรือว่าถ้ากลัวการรอนานนะคะ ก็สามารถที่จะสแกน QR code ใน LINE แอดของเราค่ะ หรือว่ากดจองลิงก์ออนไลน์เข้ามาก็จะเป็นการล็อกคิวให้กับผู้รับบริการได้ตรวจอย่างรวดเร็ว แล้วก็ไม่ต้องรอคิวนานค่ะ
อ๋อ อะอย่างที่สมมติพี่ไปใช้บริการแบบนี้นะคะพอไปถึงนะคะจะต้องมันต้องผ่านขั้นตอนยังไงบ้างคะค่ะ
เมื่อมาถึงใช่ไหมคะก็จะมีการคัดกรองในเรื่องของโควิดรวมถึงวัณโรคค่ะหรือ
ค่ะ
TB นะคะเป็นเบื้องต้นก่อนก็จะมีการทำแบบประเมินนะคะว่ามีความเข้าข่ายในเรื่องของโรค
ค่ะ
วัณโรคหรือว่าโควิดหรือเปล่านะคะเมื่อ
อืม
มีการทำแบบประเมินแล้วผ่านการทำแบบประเมินก็จะเข้ามาชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงนะคะแล้วก็มีการลงทะเบียนค่ะโดยที่เจ้าหน้าที่เคาน์เตอร์ของเรานะคะก็จะมีการให้ลงทะเบียนเป็นรหัส UIC หรือว่ารหัสนิรนามนะคะเพื่อความเป็นส่วนตัวของการรับบริการค่ะหลังจากนั้นก็จะมีการเรียกคิวนะคะเข้าไปให้คำปรึกษาก่อนว่ามีความเสี่ยงมาไหมหรือว่าต้องการให้คำปรึกษาด้านไหนต้องการตรวจโรคอะไรนะคะหลังจากนั้นเราก็จะมีการตรวจเลือดค่ะด้วยความสมัครใจของผู้รับบริการค่ะ
อืม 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 ค่ะค่ะไม่หมายถึงว่าไม่ว่าอ่ะเชิญต่อค่ะตรวจเลือดเสร็จยังไงคะค่ะ
ค่ะ เมื่อตรวจเลือดเสร็จ ค่ะเมื่อตรวจเลือดเสร็จนะคะก็รอฟังผลโดยเจ้าหน้าที่หรือว่าทาง SMS ได้เลยค่ะ
อ๋อใช้เวลากี่นาทีคะประมาณ
ถ้าเสร็จกระบวนการน่าจะประมาณ 30-40 นาทีค่ะ
อ๋อแล้วก็รู้ผลเลยนะคะ